สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นาพามาทำ Banana gluten free กันนะคะ นางเอกของเราก็คือ Organic Brown Rice Flour นอกจากปลอดกลูเตนแล้วยังปลูกด้วยระบบอินทรีย์ได้มาตรฐานสากลด้วยนะคะ ยังจำกันได้ไหมคะ เครื่องผสมอาหารยี่ห้อชานบานเครื่องนี้พี่นะบอกว่าจะมาใช้กันให้ดู วันนี้ก็เลยได้โอกาสเอามาทำ Banana gluten free กันเลยค่ะ และวัตถุดิบที่เราใช้ในการทำ Banana gluten free ก็มีตามนี้เลยค่ะ เริ่มด้วยการตีน้ำตาลแดงและกล้วยด้วยใบพัดด้วยความเร็วปานกลางไปสักพัก ในระหว่างที่เราตีน้ำตาลแดงกับกล้วยเราก็มาร่อนแป้งกันไว้นะคะ ร่อนแป้งกับเบกกิ้งโซดากันค่ะ เมื่อกล้วยเข้ากันดีแล้วเราก็มาเปลี่ยนหัวตีจากใบพัดเป็นหัวตะกร้อกันค่ะ เพื่อที่จะให้ตัวไข่และน้ำตาลขึ้นฟู แล้วเราจึงใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่แป้งสลับกับนมโยเกิร์ตใส่สลับกันไปจนหมดนะคะ แล้วเรามาปิดเครื่องเพื่อที่จะปาดตรงก้นเครื่องที่มันติดก้นหม้อกันนะคะ แล้วจึงใส่น้ำมัน วันนี้เราจะใช้พิมพ์สี่เหลี่ยมรองด้วยกล้วยหอมตรงก้นพิมพ์กันนะคะ ไม่ต้องรองคาราเมลค่ะ เพราะแป้งข้าวกล้องจะมีรสหวานอยู่แล้ว ก็ใส่ไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วใส่เนื้อเค้กทับบนกล้วยได้เลยค่ะ ไม่ต้องใส่เต็มมากนะคะ หรือจะใส่ถ้วยฟอยล์พร้อมอบแล้วโรยด้วยเมล็ดอัลมอนด์แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาเข้าเตาอบที่เราวอร์มเตาไว้ที่ 180 องศานะคะ นานสักประมาณ 20 นาทีค่ะ ในการจะดูว่าเค้กสุกหรือเปล่า เราใช้ไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ เสียบลงไปตรงกลาง ถ้ามีเนื้อเค้กติดขึ้นมาอย่างนี้ แสดงว่ายังไม่สุกถึงตรงกลางนะคะ ต้องอบต่อไปอีก ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Banana gluten free cake เค้กกล้วยหอมปลอดกลูเตน ขอให้มีความสุขสุขภาพดีกันทุกคนค่ะ